และในวันนี้นะคะก็จะมาพบกิจกรรมโต๊ะทรงพลังค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกัน ความสามัคคีในหมู่คณะนะคะ แล้วก็ทักษะการสังเกตนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนขุนขวัญวิทยาคมค่ะ กิจกรรมโต๊ะทรงพลังนะคะ มาดูกันว่ามีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่าในกิจกรรมโต๊ะทรงพลังเนี่ยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ในแต่ละกลุ่มนะคะก็จะได้รับวัสดุอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1นะคะ ลวดเสียบกระดาษเนี่ยนะคะ ให้กลุ่มละ 8 ตัวค่ะ ต่อไปรายการที่2นะคะก็คือให้กระดาษที่เป็นกระดาษ reuse นะคะ กระดาษที่ใช้แล้วค่ะ ให้เขาไปกลุ่มละ 4 แผ่นค่ะไปนะคะ วัสดุชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นเทปนะคะ อาจจะเป็นแล็กซีนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเป็น กาวหนังไก่นะคะ หรือว่าเทปใส ก็ได้ค่ะ แต่ว่าจำกัดให้กลุ่มละแค่ 60 เซนนะคะ ก็คือกลุ่มนั้น1เส้นค่ะ ยาว 60 เซนค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็น ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ กลุ่มละ 1 แผ่นขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรค่ะ ให้ไปกลุ่มละ 1 แผ่น ถ้าไม่มีฟิวเจอร์บอร์ดเก่าๆนะคะ อันนี้ก็เป็นฟิวเจอร์บอร์ดที่ใช้แล้วนะคะ เอามาตัดนะคะ เป็นแผ่นกลุ่มละ 1 แผ่นนะคะ ขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตร ถ้าไม่มีใช้กระดาษแข็งหรือว่ากระดาษลัง ที่มันหนาๆก็ได้นะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นหน้าโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดู สถานการณ์ก่อนค่ะว่าเราจะกำหนดสถานการณ์ว่ายังไงค่ะสำหรับสถานการณ์นะคะที่จะต้องกำหนดก็คือว่าต้องการสร้างโต๊ะที่สามารถรองรับน้ำหนักของหนังสือให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยในที่นี้นะคะจะใช้กระดาษนะคะที่แจกให้นะคะจำนวน 4 แผ่นเมื่อกี้นะคะ เป็นวัสดุที่ใช้ในการสร้างขาค่ะ แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตรที่แจกให้ไปนะคะ ก็จะทำเป็นหน้าโต๊ะค่ะสำหรับรองรับหนังสือ ส่วนคลิปหนีบกระดาษ 8 ตัวแล้วก็กระดาษกาว ก็สามารถที่จะใช้นะคะในการยึดนะคะตัวขา หรือติดนะคะขากับตัวหน้าโต๊ะได้ค่ะ ค่ะสำหรับ ตัวนี้นะคะเราก็จะมอบหมายให้แต่ละกลุ่มเนี่ยไปคิดกันว่าเราจะสร้างโต๊ะยังไงนะคะสำหรับการสร้างโต๊ะทรงพลังในครั้งนี้นะคะ จะมีข้อจำกัดอยู่ก็คือว่าโต๊ะจะต้องรองรับน้ำหนักของหนังสือที่วางอยู่ด้านบนของโต๊ะเนี่ยได้อย่างอิสระก็คือว่า เด็กสามารถที่จะวางหนังสือ ได้อย่างอิสระแล้วแต่ว่าจะวางยังไงก็ได้นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือโต๊ะจะมีกี่ขาก็ได้ แต่นะคะจะต้องประกอบด้วยขาอย่างน้อย 1 ขาขึ้นไปค่ะ นะคะ อย่างน้อย 1 ขาจะ 2 ขา 3 ขา หรือ 4-5 ขาก็ได้ แต่อย่างน้อย 1 ขาค่ะ ต่อไปความสูงของโต๊ะไม่ต่ำกว่า 20 เซนติเมตรก็คือว่าไม่ต่ำกว่าความยาวของฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ เราก็จะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดตัวนี้เป็นตัววัดความยาวของโต๊ะได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อวางหนังสือลงบนโต๊ะแล้วสามารถรองรับน้ำหนักได้อย่างน้อย 1 นาทีค่ะ ก็หมายความว่าหลังจากที่เขาเอาหนังสือวางไว้บนโต๊ะที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อเขาพอใจแล้วเนี่ยเราก็จับเวลา 1 นาทีค่ะ
ดูนะคะ โดนโต๊ะนะคะอย่าไปโดนโต๊ะนะคะ ไม่จับไม่จับ สองเล่ม พอหรือยัง ดูความดูนะคะ จะมากกว่า 20 ก็ได้นะเดี๋ยวไปเอาหนังสือมาเพิ่มนะคะ เตรียมหนังสือ สมาชิกในกลุ่มดูด้วยก็ได้นะคะช่วยดูด้วยช่วยดูด้วยว่าขาเริ่มอ่อนแรงหรือยังนะคะขาเริ่มอ่อน <laughs> จับเวลาค่ะ1ต่อไปจะเป็นกลุ่มสุดท้ายนะคะสำหรับการ
เหลือเวลาอีก10 วินาที
10 วินาทีนับพร้อมกันค่ะเท่าไหร่แล้ว6 5 4 3 2 1อีกทีสิคะ โต๊ะโตโต๊ะโตคืออะไรคะ แมงที่ใหญ่กว่าจักจักจิ้มภาษาไทยเรียกว่า
ตุ๊กแกตุ๊กแก
ตุ๊กโตกับตุ๊กแกค่ะลูกใช่ไหมคะไม่ใช่ อ้าว เริ่มค่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะวางได้อย่างอิสระนะคะจะวางแบบไหนก็ได้ นะคะตอนนี้นะคะเราจะจับเวลาเป็นระยะเวลา1 นาที อันนี้เชียร์หรือว่าลุ้นคะ อันนี้เชียร์หรือว่าแช่งคะ แช่งใช่ไหมคะ18 59 60ปรบมือให้กลุ่มโต๊ะโตหน่อยค่ะกี่เล่มนะคะ กี่เล่มคะกี่เล่ม9 เล่ม ไปเผา ใช้งานได้อยู่
ล่าสุดจะเผาแล้ว
ล่าสุดจะเผาแล้ว
ถ้ากลุ่มไหนผ่านจะได้ ถ้วยชาม
ถูกต้องค่ะ เป็นกลุ่มที่ชนะ ที่หนึ่ง
อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งก็ได้ครู ครูได้ที่หนึ่งหลวงบอก
สองเล่มก็ได้แล้วนะสองเล่มก็ได้แล้วนะสองเล่มก็ชนะแล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มแรกได้แค่หนึ่งเล่มใช่ไหมคะหนูพอหรือยังหนูจะพอหรือยังจับเวลาค่ะ